สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Healing Tarot 246 by Love นะคะเราจะมาทำ Random กันค่ะ เราจะไม่กำหนดหัวข้อนะคะเพราะว่าเป็นพลัง Random เป็นพลังงานโดยรวม อยากจะให้ Higher Self หรือครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดเข้ามาใน Random นะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์หรือ Higher Self ของเพื่อนๆนะคะมีอะไรอยากจะสื่อสารมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆหรือเปล่า นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะขอเช็คพลังงานตัวตนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง พร้อมค่ะ ตื่นรู้ค่ะ ใจบุญ ขอเปิดทีเดียวนะคะและเดี๋ยวเรามาดูพลังงานทีเดียวกันเลย โภคทรัพย์ค่ะ มรดกว้าว กำลังวังชา ขอดูพลังงานตัวตนเพื่อนๆนะคะ ออมสิน ตรึกตองค่ะ เติบโตค่ะ เหมือนแรนดอมที่แล้วเลยเติบโต เหมือนมีความเกี่ยวพันกันเลยนะคะมันเหมือนกับวิพัฒนาการต่อๆกันมา เพื่อนๆมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ กุญแจ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆน่าจะปลดล็อกปลดปมมีกุญแจเนี่ยไปไขปลดล็อกปลดปมตัวเองได้แล้วอะ ด้วยความที่เพื่อนๆตื่นรู้แล้ว มีความพร้อมในทุกด้านทั้งองค์ความรู้ในทุกๆด้านเลยอะค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจดี มีกำลังวังชาเป็นคนที่ตื่นรู้ ทุกอย่างผ่านการตรึกตรองและทบทวนอย่างดีแล้วก่อนที่จะทำอะไรนะคะ เมื่อเจอปัญหาก็ใช้ความรู้ ใช้การตื่นรู้ที่ตัวเอง มีกุญแจที่จะมาประกอบกันในการที่จะทำให้ผ่านเรื่องราวไปได้ และเพื่อนๆก็เติบโตขึ้นนะคะ เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง และที่สำคัญเลยอ่ะ ในสี่ธาตุนั้นน่ะ ดินน้ำลมไฟ น้ำลมไฟสามธาตุน่ะ จะเป็นธาตุที่จะถูกปลดล็อกแล้วก็จะได้ผ่านไปได้ก่อน แต่ธาตุสุดท้ายที่จะได้รับจากจักรวาลมา นั่นก็คือธาตุดิน นั่นก็คือในเรื่องของทรัพย์ ซึ่งในที่นี้เพื่อนๆได้ทั้งมรดก ทั้งโภคทรัพย์ มีมากพอที่จะเก็บ หมายความว่าเพื่อนๆผ่านบททดสอบทุกอย่างแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ทาโร่นะคะ มีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆเพิ่มเติม วันนี้เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆเลย เช่นเคยนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอให้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะคะ ขอให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้ ตรงกับความจริงทุกประการด้วยเทอญนะเจ้าค่ะ ว้าว ค่ะ เรามาดูกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์และ Higher Self มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆคะ 9ถ้วยค่ะ 10ถ้วย เดี๋ยวนะคะ King of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆคะ Tower อุ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆคะ Page of Pentacles ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอเลื่อนลงนิดนึง จะตกจอกันแล้ว โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆคะ The Wheel of Fortune Ten of Pentacles ค่ะ King of Swords โอเค The Magician ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆคะ โอ้ Ace of Pentacles นะคะ ใต้สำรับค่ะ Two of Pentacles นะคะ ตัวตนของเพื่อนๆก็คือ9ถ้วย มีความสุขและมีความสุขแหละ มีความ สบายใจ ภูมิใจ อาจจะไม่ได้สมบูรณ์เหมือน10ถ้วย แต่สุดท้ายเพื่อนๆก็ได้10ถ้วย และเพื่อนๆก็จะได้ รับข่าวดีที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเลยนะคะ Page of Coin เนี่ย เขาก็คือเหมือนกับ เป็นการรอโอกาส รอที่จะได้รับโอกาส แต่พอมันเป็นเหรียญเป็นธาตุดินอ่ะ มันก็จะเน้นในเรื่องของกายภาพ ทรัพย์สิน ความมั่นคง แต่เป็นการเฝ้ารอเห็นไหมคะ เขาถือแบบเฝ้ารอพิจารณาโอกาสที่ได้รับเข้ามาค่ะ แต่ด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆสมบูรณ์ด้วยอะไรอย่าง ก็คือเป็นโอกาสการเปลี่ยนแปลงเนี้ย จะนำพาโอกาสดีๆเข้ามา มันถึงวันเวลา ที่ กงล้อของโชคชะตาของเพื่อนๆน่ะ มาครบบรรจบที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว และสิ่งที่เฝ้ารอ ถ้ามองในเนี้ย เพื่อนๆน่ะ เฝ้ารอในเรื่องของการเงิน กับความสุขสมบูรณ์ ของครอบครัวที่ครบพร้อมนะคะ แต่ด้วยความที่มี The Magician ครบพร้อมทั้งสี่ธาตุเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุได้ หรือในคลิปนี้อาจจะมีพ่อหมอแม่หมอเข้ามาดูก็ได้ นะคะ เปลี่ยนแปลงพอเมื่อได้รับโอกาสแล้วอะด้วยความเป็น King of Swords อะ เขาจะ ชัดเจน เหมือนกับยังไงดี มีความชัดเจน เป็นคน รอบคอบ รวดเร็ว ใช้สมอง เป็นคนที่มีใช้สมองมากกว่าใจนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาด เพื่อนๆ การ จากเดิมตัวตนเพื่อนๆ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ ก็คือมีชีวิตที่สมบูรณ์ มีความพร้อม มีความสบายใจ มีความ สุขใจ เกือบจะสมบูรณ์และ ขาดถ้วยหนึ่ง แต่ก็มีคนนำข่าวดีนำถ้วยนี้มาให้ จนครบ10ถ้วย เพื่อนๆก็จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีพ่อแม่ลูกครบถ้วน การเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเกิดขึ้นกระทันหัน โอกาสหรือสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆเฝ้ารอ เพื่อนๆจะได้รับเงินก้อนใหญ่ 10 เหรียญ มาแน่นอน เพราะว่าเพื่อนๆผ่านทุก อย่างหมดแล้ว ถ้าเราเห็นพลังงานตัวตนเพื่อนๆ จนมาถึงไพ่สำรับนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า มันถึง จุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆได้เรียนรู้ครบทั้ง4ธาตุ แล้วก็ตื่นรู้ทั้งภายใน มีความแข็งแรง แข็งแกร่งในตัวเอง เป็นคนที่มีความสามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้รับ สิ่งสุดท้ายในเรื่องของกายภาพก็คือเหรียญ เพื่อนๆจะได้รับเหรียญ ได้รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน และในเร็วๆนี้ด้วยได้รับแบบอย่างรวดเร็วเลย เพราะ The Tower ขึ้น และเงินก็คือสิ่งที่เพื่อนๆเฝ้ารอค่ะ และเพื่อนๆก็จะได้รับ เดี๋ยวมาให้อีกสำรับหนึ่ง คอนเฟิร์มกันนะคะ ชอบมากเลยอะไรแบบนี้ อันนี้ละกันใกล้ๆตัว <laughs> ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอให้การทำนายการอ่านในครั้งนี้ตรงกับความจริงทุกประการค่ะ ว่าจักรวาลมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆไหมคะ นะคะ จักรวาลมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆอีกคะ นั่น อันนี้สับนะคะ กรีดหลายรอบมาก มาดูต่อค่ะ ความรักก็มาค่ะ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมีอะไรจะบอกเพื่อนๆอีกคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลครูครูบาอาจารย์ มีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆคะ อันนี้ช่วงนี้เจอบ่อยมากเลยนะคะ Six of Cups เนี่ย Queen of Cups ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆอีกคะ Eight of Swords ค่ะ Page of Swords ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆอีกคะ Eight of Swords ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆอีกคะ The Sun เพื่อนๆ <laughs> นี่จะสองแรนดอมติดกันแล้วนะคะที่ The Sun มาเหมือนจะเป็นตำแหน่งเดียวกันด้วยเลย ผู้อ่านขอรับพลังงานนี้ด้วยนะคะ พลังงานใครคะเนี่ยที่เข้ามา แต่ยังคาใจกับ Two of Cups อยู่เลย โอ้ The Lover ขึ้นนะคะ อ๋อ ผู้อ่านสับ เยอะมาก <laughs> กรีดแล้วกรีดอีกนะคะ เรามาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆคะ นะ ตัวตนของเพื่อนๆอ่ะ เจ็ดถ้วยอาจจะมีเรื่องที่คิดในหัวอะไรเยอะแยะหรือว่าสิ่งที่อยากจะทำนะคะ ให้ตัดสินใจค่ะเด็ดขาดเลือกเลยว่าจะทำอะไร ลงมือทำเลย นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องที่ทำ หรือเรื่องมองว่าความรักก็จะมาด้วย และเป็นความรัก อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือว่าคนจากอดีตชาติก็ได้ที่จะวนกลับมาเจอกันนะคะ แล้วก็เป็นคู่ทรัพย์ด้วยอ่ะ เพราะว่าเป็นคนเพื่อนเป็นคน Queen of Cups เนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณแรงมาก เป็นคนที่มีอารมณ์ ละเอียดอ่อน เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะมีความอ่อนโยนใจดี มีความสามารถในการที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกภายในจิตใจได้ดีอะค่ะ เราจบด้วย Hierophant ด้วย ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมายืนยันนะคะ อันนี้คือสำรับที่2นะคะ เพื่อนๆก็ยังได้10เหรียญคือแล้ว The Sun ออกมายืนยันแน่ๆ ถ้าผู้อ่านมองอ่ะ จะได้เจอความรัก อาจจะเป็นการร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าว่าอยากได้คนรักแบบนี้แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ปลดล็อกปลดปมต่างๆอ่ะ จนได้สิ่งสุดท้ายของขวัญสิ่งสุดท้ายที่จักรวาลจะมอบให้นั่นคือเรื่องของกายภาพก็คือเรื่องของเงิน เพราะว่าสำหรับก่อนหน้านี้ก็เป็น Ace of Pentacles อันนี้เป็น Ten of Pentacles ชุดนั้นก็มี Ten of Pentacles นะคะ เพื่อนๆผ่านทุกด่านเพื่อนๆเข้าใจในทุกสิ่งแล้ว แล้วสิ่งต่างๆมันจะวนกลับคืนกลับมาให้เพื่อนๆนะคะ แล้วต่อจากนี้เพื่อนๆจะไม่พบกับคำว่าขาดอีกแล้วนะคะ The Sun ออกมายืนยัน The Hierophant ออกมายืนยัน เดี๋ยวให้ขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันนะคะ เฮ้ยทำไมวันนี้มีความสุขมากเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้ทำนี่ก็ดึกอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามันสงบดี ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะ ขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์ เพื่อให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ ขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ค่ะ Priority. The quality of your life is determined by how you spend your time. Make sure your schedule reflects the life you want. ก็คือให้จัดลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ และให้คุณแน่ใจว่าตารางที่คุณใช้ในการดำเนินชีวิตนั้นน่ะ มันจะสะท้อนถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ขอคำแนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์คะ ขอคำแนะนำให้เพื่อนๆค่ะ Abundance อีกแล้วอะค่ะ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ก็ขึ้น Abundance นะคะ Being a thoughtful steward for the money you already have is the secret to creating more abundance. When you trust yourself to handle more, then when more show up. ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ และความมั่งคั่งสมบูรณ์จะเป็นของคุณ แต่คุณจะต้องรู้คุณค่าและขอบคุณเงิน ก็คือคุณรู้คุณค่าของการใช้เงินของสิ่งที่คุณมีอยู่อะ มันเป็นเคล็ดลับในการ มันก็คือเหมือนกับเป็นเคล็ดลับอะในการสร้างความ abundance ความสมบูรณ์ให้มากขึ้นน่ะ แล้วคุณก็ใช้ตัวของคุณเองอะจัดการมัน มันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกอะค่ะ คือรวยมากว่างั้นเถอะ รวยแบบใช้เงินเป็น รวยแบบรู้คุณค่าค่ะ Love Love people, love them with all your heart. Just be sure to love yourself first. ให้คุณรักผู้คนน่ะ ให้รักพวกเขาด้วยหัวใจของคุณ แต่คุณจะต้องแน่ใจว่าคุณน่ะรักตัวเองก่อน คือคนเราอ่ะจะต้องรักตัวเองให้เป็น self love ก่อน แล้วความรักนั้นน่ะมันจะล้นออกมาแผ่ขยายไปรักคนที่อยู่รอบตัวคุณได้นะคะขอคำแนะนำค่ะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เพื่อนๆนะคะ Risk. Take a chance. Every risk is a success when you are committed to learning and grow.
ทุกโอกาสทุกความเสี่ยง มันก็คือความสำเร็จ เมื่อคุณเนี่ยจัดการและเมื่อคุณเนี่ยเข้าใจและเรียนรู้ที่จะเติบโตจากความเสี่ยงจากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าผู้อ่านจะย้ำเสมอว่าอย่ามองอุปสรรคหรือปัญหาที่เจอเป็นปัญหา แต่ให้มองว่าเราได้อะไรจากมัน และเหตุการณ์นั้นสอนอะไรเรานะคะ Self worth. Why settle for crumb when you deserve a whole meal? เริ่มต้นคุณต้องรักตัวเองก่อนอย่างที่ผู้อ่านบอกเมื่อสักครู่คุณถึงจะรักคนอื่นได้ เพราะว่าถ้าตัวคุณเองยังรักตัวเองไม่เป็นน่ะ คุณก็จะไม่สามารถรักคนอื่นได้อย่างแท้จริง แล้วคุณน่ะก็จะทำให้สมดุลคุณเสียไป พอสมดุลคุณเสียไปทุกอย่างในชีวิตคุณจะรวนหมดเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มจากรักตัวเองเป็น ความรักคุณน่ะก็จะออกแผ่ขยายออกไปรักคนอื่นได้ และเมื่อนั้นล่ะสมดุลในชีวิตคุณจะเกิดขึ้น คุณจะไม่กลายเป็นเดอะแบก พอรักตัวเองเป็น คุณก็จะรู้ว่าอะไรที่เป็น toxic สำหรับชีวิตคุณ อะไรที่คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตคุณ และคุณก็จะรู้จักการปฏิเสธ ปฏิเสธเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ใช่สำหรับคุณ ปฏิเสธในการทำในสิ่งที่คุณไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวตนที่คุณจะทำอะค่ะ และเมื่อนั้นน่ะ มันก็จะกลายเป็นรักไร้เงื่อนไข พอคุณรักไร้เงื่อนไข คุณไม่จัดสิ่งใดๆ มันก็จะเป็นเหมือนการ balance ในชีวิตของคุณนะคะ คุณก็จะกลับมาลดมาปลดอัตตาอีโก้ละเอียดที่เหลือคุณก็จะค่อยๆลดน้อยลง พอถึงสุดท้ายปั๊บชีวิตคุณก็จะ balance คุณก็จะเข้าสู่ชีวิตที่เป็น peaceful จริงๆ เข้าสู่ความสงบสุข เข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ และเมื่อนั้นเมื่อจักรวาลเรียนรู้ คุณผ่านบททดสอบของขวัญของจักรวาลที่จะให้คุณก็คือความ abundance พลังดีๆ พลังบวกๆเนี้ยผู้อ่านขอรับด้วยนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของแรนดอมนี้ รับไปนะคะ ทุกอย่างมีความหมายและมีคุณค่ามาก นั่นคือเป็นเหตุให้ผู้อ่านทำช่อง Healing Tarot 246 by Love ขึ้นมา เพราะว่าต้องการฮีลจิตใจผู้คน ต้องการเป็นแสงสว่าง ให้กับผู้คนได้ตื่นรู้ และดำเนินชีวิตอยู่อย่างสมดุล ค้นพบความสุขที่แท้จริงนะคะ และก็เป็นการทำด้วยความรักทั้งหมดที่มีให้นะคะ แล้วก็อยากจะรบกวนให้เพื่อนๆ Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านได้ให้กับผู้อ่านด้วยนะคะสำหรับถ้าใครต้องการให้ทำอะไรเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากมีปัญหามีความทุกข์นะคะ ก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่จะแปะไว้ในใต้คลิปนะคะ ครอบครัวเราบ้านเล็กๆของเราจะเติบโตและเต็มไปด้วยความสุขไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ และสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ